สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นี่วันนี้โอมีอะไรจะมาอวดด้วย ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิปนะคะ นี่ดอกทิวลิป อืม ตัวนี้เป็นดอกทิวลิปที่กำลังจะบานเนาะ แล้วก็นี่ก็คือดอกทิวลิปที่บานแล้วนะคะ ติชมได้นะคะ ติชมได้นะคะ อ่า คือว่าโอจะมาบอกว่า โอก็คือทั้งรับถักนะคะ รับถักดอกทิวลิป แล้วก็รับสอนด้วยนะคะ สอนถักดอกทิวลิปนี่ค่ะ เหมือนไหมคะ เหมือนไหม เหมือนไหม ติได้นะคะ ติได้ จะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ นี่เนาะ นี่ตัวนี้เกสรด้านในนะคะ แล้วก็จะมีเกสรเล็กๆสีดำอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ดอกตูมก็เวลาแง้มเข้าไปนะคะ ปุ๊บก็จะเห็นเกสรนะคะ นี่ก็จะเห็นเกสรนะคะ เกสรอยู่ข้างใน ก็คือเราสามารถจะทำให้แบบว่าตูมก็ได้ บานก็ได้นะคะ คือเทคนิคเดียวแพทเดียวนี้ก็คือทำให้เอ่อได้สองแบบเลยนะคะ การ การถักแล้วก็ เอ่อ การประกอบดอกนี่นะคะ โอจะไม่ใช้ปืนกาว จะไม่ใช่กาวยูฮู ใช้เทคนิคในการประกอบล้วนๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ เอ่อ เรียนได้หรือจะสั่งถักได้นะคะ ดอกทิวลิปนี้ก็เป็นดอก เอ่อ ไม้แห่งความรักอีกดอกหนึ่ง เราสามารถถัก ถักหรือว่า เอ่อ ให้กับคนที่เรารักได้เลย แทนความรักของเรานะคะ เนี่ยดอกทิวลิปสีแดง มีสีม่วงด้วยให้ความหมายดีมากนะคะ อืม ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ สอนถักแค่ดอกละ ก็คือสอนถักดอกทิวลิปเนี่ย คือทุกส่วนประกอบเลยนะคะ แค่ร้อยเดียว แค่ร้อยเดียวนะคะ หลังจาก เอ่อ เรายังตอนนี้ยังไม่กำหนดวันหมดอายุ อ่า โปรร้อยเดียวนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานจะหมดโปรนะคะ ก็จากร้อยเดียวเป็นสองร้อยบาท เรียนผ่านคลิปวิดีโอ ผ่านกลุ่มเฟซนะคะ กลุ่มเฟซส่วนตัวที่ที่โอตั้งขึ้นมานะคะ ก็ในเฟซก็จะมี เอ่อ คลิปวิดีโอสอนถักทุกขั้นตอน พร้อมกับการประกอบ แล้วก็รวมไปทั้ง เอ่อ แพท แพทบรรยาย แพทบรรยาย เอ่อ การถักของแต่ละกีบ แต่ เอ่อ แล้วก็ใบแต่ละใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังวาดภาพผังแพทนะคะ เป็น เป็นผังแพทนะคะ ให้เพื่อนๆ เอ่อ อีก เอ่อ เป็นแพทเทิร์นในรูปแบบผังแพทให้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ไม่เข้าใจถามได้ตลอด ห้องไม่มีปิดเรียน ไม่มีปิดคอร์ส คือไม่มีปิดห้องเรียน สามารถเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ ขอเพียงแค่ให้คุณมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นนี้ถูกและคุ้มมาก อยากให้เพื่อนๆลองมาถักดูนะคะ สนุกและมีความสุขมากเลยนะคะ ในการถักเนี่ย เนาะ ขอบคุณมากนะคะ ก็มาแจ้งโปรโมชั่นเท่านี้ค่ะ